ตัวแรกถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับอ่ะพี่พรครับเปิดในราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เปิดราคาสี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าครับพี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่หนึ่งอ่ะตัวนี้ครับพี่พรเปิดในราคาเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบหกค่ะ
สี่หมื่นหกพันนะครับสี่หมื่นหกพันต่อรองไหนนะครับเนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
สี่สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ มือนี้ครับมาอยู่กับพี่พรคือเก่านะครับ พี่พรมีง่วงฝากพี่น้องทั้งหมดสองโตแล้วพี่เนาะ
ค่ะสองตัวค่ะ
สองโตครับงามๆคือเก่านะครับใส่ใหญ่ๆมือนี้นะครับอยู่กับพี่พรครับอยู่หน้าบ้านพี่เพิ่นเลย มือนี้ใส่เสื้อสีชมพูต้องมาเลยมือนี้ <laughs> จะกลับเป็นสาวใหม่บอกอีพียังไง
ก็เป็นสาวใหม่
อ่ะมีง่วงงามมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ
<laughs>
เอฟ ซี พี่พรอ่ะพี่พรมาแล้วนะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีฝากพี่น้องสองตัวใหญ่ๆนะครับ เอางัวตัวแรกเลยครับพี่เป็นงัวนี่ครับ งัวบรามันลูกผสมครับท้ายสูงนะครับตัวแรกตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าครับเคยดูจักโตครับตัวนี้
ลูก ตัวแรกค่ะ
เคยไปดูหนึ่งโต
ค่ะ
สมเรียบร้อยเนาะ
สมแล้วค่ะ
สมได้จักมือแล้ว
เดือนกว่าค่ะ
ได้เดือนกว่าตัวแรกถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับอ่ะพี่พรครับเปิดในราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เปิดราคาสี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าครับพี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่หนึ่งสีดำแดงเนาะพี่
ค่ะ
สีดำแดงสีบักตาลสุก สี่หมื่นเก้าพัน พี่พรเป็นห้องไหวด้วยนี่ต่อได้เนาะพี่เนาะ
ต่อได้ค่ะ
อ่าโทรมาต่อเด้อพี่น้องมือนี้ใส่สุด เสื้อสีชมพูครับสิกลับมาเป็นสาวอีกแล้ว <laughs> อ่า สี่หมื่นเก้าท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้อง หนังหนาลำโตยาวนะครับหนังหนาอ่างลึกได้แหละ สมมาได้เดือนกว่าสมโตนบ่
ค่ะสมโตค่ะ
บามันนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าพี่น้องเอ๋ย สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้อง หัวสีดำแดงนะครับเครื่องดำเด้อพี่น้อง ติดกระดูกสองในทองครับถ่ายสูงหน่อยสี่สิบห้า มาถ่ายงัวให้ผีพรเพิ่นนะครับตัวแรกของ อ่า จักโมงแล้วตอนนี้สี่โมง
สี่โมงค่ะ
สี่โมงเช้า นี่ครับจมูกสีดำครับเชือกกระสิเขาน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับเชือก นี่ครับกีบเล็บทั้งสีงามขีบหูดำนะครับเขาไว้ซ้ำนี่เขาไว้แต่งยังครับ
ค่ะ
งัวลูกแหลก มีบักชัดเจนเลย เนาะบักชัดเจนนี่จมูก เชือกจมูกบนเขาหน่อยนึงนะครับ บ่เป็นหยังหัวใหญ่ หนังหนาสุดยอดพี่น้องเอ้ย สีดำแดง ทายหนาบ้านพี่พรเพิ่นเลยครับ นี่ครับลำโตยาวนะครับนมสี่เต่าหรือหา
นมหาเต้าค่ะ
นมหาเต่า หาหาหรือหกหกเต่าครับพี่น้อง
หกเต้า
สี่เต่าเนี่ยก็มีเต่าสองเต่าหน่อยๆยงหลังอีกสองเต่าเป็นหก เอาพี่น้องเอ้ยพ่อกินแน่นอนเนาะพี่
พ่อกินค่ะ <laughs>
<laughs> ก็กินได้ปกติแล้วพี่น้องครับ แห่งมีหลายเต่าแห่งหลายครับพี่น้องแห่งเลี้ยงลูกดี มีสี่เต่ากับอีกสองเต่าหน่อยๆยงหลังนะครับเป็นหกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยากเข่าคอกไปหาหมูครับง้อพี่พรเพิ่นเต็มคอกแล้วเพิ่น หมูหิวหยาแห้ง พูดหญ้าเอียงก็กินนะพี่น้องนะครับ สี่หมื่นเก้านะพี่เนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้นะครับ ไก่ไก่กับมีรถรับส่งคือเก่าครับพี่พร นมมีอยู่ หกครับพี่น้องหกเต่า มีสี่เต่ากับอ่า
สองติง
สองหน่อยหนึ่ง นะครับกีบเล็บงาม กินหญ้าสุดยอดแล้วมั้งพี่กินเก่งปะ
จ้ะกินเก่ง
อุ้ยเหล่าปวดปวดเลยพี่น้อง เบิ่งส่วนถ่ายครับบัดนี้ นี่ครับเพจสีดำพ่วงหางดำ เงาหางใหญ่ครับพี่น้องเงาหาง ปูน ส่วนถ่ายเพิ่น นี่ครับพ่วงหางสีดำ ตัวแรกของ มือนี้ครับเสานี่กับพี่พร ใส่เสื้อสีชมพูมาเลยมือนี้ คนกับง่วง่วตัวบักใหญ่นะ <laughs> ร้อยสี่สิบห้าครับความสูงพี่น้องเนื้อหนังดีแห้งหนาตับ สมได้หนึ่งเดือนกว่าครับพี่พรเพิ่นห้องไว้สี่หมื่นเก้า ขวัญจับอยู่หมองนางทับนะครับ กินยาในสุดยอดอะไรพี่น้องเบิ่งในผล นะครับไก่ไก่ไก่มีรถรับส่งคือเก่านะครับ ประกันตำนี้เนาะพี่น้องขาทกขาถอน
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งเงาหางพี่น้องไม่เตะผมบ่ล่ะ
บ่ตีค่ะ
พูด เงาหางพี่น้องเลย บ่เตะ
ค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ เทิงอยากกินเทิงย่านเด้อวันนี้ เบิ่งได้หลายครับ เดี๋ยวเฝ้ากินละ สี่หมื่นเก้าพันครับงัวตัวแรก โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อหมูลำตัวยาวอันหลัด สีดำแดงงามๆ ตัวจริงใหญ่ๆเนี่ย <laughs> ถ่ายดูบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งพูนใหญ่หลาย ได้ข้าวยังเช้าครับพี่ กินข้าวเช้า
ปิ้งไก่ค่ะ
ปิ้งไก่
ซื้อมาบ่ได้กิน
อ๋อได้กินอยู่ <laughs> อ๋อ
ติดรถเข้าไปละ
มาเบิ่งงัวตัวที่สองนะครับตัวที่สองนี่ครับพี่งัวปลามันดูผสมเพื่อกันพี่น้องนะครับปลามันดูผสมงัวไทยใหญ่พุ่นละ ท้ายสูงเลยครับพี่ตัวนี้
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดครับอ่ะตัวนี้ครับพี่พรเปิดในราคาเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบหกค่ะ
สี่หมื่นหกพันนะครับสี่หมื่นหกพันต่อรองไหนนะครับเนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
สี่หมื่นหกครับพี่น้องหนังหนาอ่างเล็กอีกแล้วโอ้ยอ่างพุ่นน้ำลางอันซ่อนงัวลูกใดนะครับ
หัวลูกที่สามในท้องค่ะ
เพิ่นสมแล้วบ่
ว่าสมแล้วเด้ค่ะ
สมแล้วเนาะ
ค่ะ
โดนแล้วบ่ครับสม
สิบกว่ามือนี่ละ
ได้สิบกว่ามือนะเคยไปดูกับสองโตแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าติดกับโตที่สามในทองสมโตนบ่ครับ
ค่ะสมโตค่ะ
ได้สิบกว่ามือนะครับ ตัวนี้ครับถ่ายสูงหน่อยสามสิบแปดพี่น้อง พี่พ่อเป็นห้องไว้สี่หมื่นหกพันนะครับสี่หมื่นหกพันต่อรองได้ นะครับ แยกลูกมาได้ดนบ่พี่
โดนเติบแล้วค่ะ
ดนนะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิกินหญ้าก็เลยมาจับไว้ นี่จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับพี่น้อง อ่ะกีบเล็บงาม พี่พ่อเป็นห้องไว้สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันนะครับ สีงามครับหนังหนาอ่างลึกงัวตัวนี้นะครับนิสัยดีผอมเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
รับตาพิบๆงัวตัวที่สองครับอ่ะกีบเล็บ นมสีบ่มีติงนะครับ น้ำลางล่ามไปหอดนมพี่น้อง งัวค่อนข้างจะนิสัยดีนะครับนี่ก็พี่พร ท่วมหัวเจ้าของงัวนะ สี่หมื่นหกวันจับจะมองนางทับนะครับ เคยมีลูกละสองตัว เบิ่งส่วนถ่ายคาเพจสีดำ พ่วงหางสีดำ งัวพีมีตัวใหญ่ๆ
จ้ะ
โอ้ เอานี่ งัวกับเสือ เข้ากันเลย งัวกับงามเสือกับงาม สี่หมื่นหกพี่น้องพูนหนังหนาอ่างลึกครับผสมได้สิบกว่ามือ ถ้าติดกับลูกสามในท้องนะครับเพิ่นอยากกินยาหูอยู่
อยากกินหญ้าค่ะ หิว
<laughs> เดี๋ยวจะเฝ้า ประกันค่าโทษค่าถอนนะพี่น้อง
ค่ะ ประกันค่ะ
โอ้ยน้ำลางพี่น้องพูน น้ำลางล่ามไปหอดนมงามงามงอตัวนี้แต่เกิดเพิ่นอ้วนหรือเพิ่นท้องใหญ่ๆเป็นตะเบิ่งในงอตัวนี้
ค่ะ
มันจะเป็นแต่เอาเลยท้ายสูงร้อยสามสิบแปดนะครับ งอตัวที่สองของมือนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับเบิ่งหลายๆประกันค่าโทษค่าถอนส่วงสุดส่วงจม อ่าทั้งสองตัวเลยละ อยู่หน้าบ้านพี่เพิ่นนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในกับพี่พรครับ สี่หมื่นหกครับพี่น้อง โทรมาต่อเอาไกลๆกับมีรถรับส่งคือเก่า ครับ งัวไทยใหญ่นะงัวไทยใหญ่ มันคือหูใช่นะ
หูอยู่ค่ะ แต่ว่าหักหิว
หิวแห้ง
หิว <laughs> มีแต่สิไปกินอย่างเดียว
นี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านพิกัดอยู่บ้านสร้างกรครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มาทางนาวัดสร้างกรนะครับพี่น้องเส้นทางนั่นแหละ มาโทรมาหาเอ่ยเพิ่นโหลดนะครับมาเบิ่งหน้าคอก็ได้ ตัวนี้สี่หมื่นหกครับพี่น้อง คูณต่างข้อยนๆพี่น้องเอ้ย หนังหนาดีครับโครงสร้างดีเหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ หัวเครื่องดำลูกสามในท้องครับสติด มือนี้เมียฝากพี่น้องทั้งหมดสองตัวพี่
จ้ะ
แม่ทองไทยบ่หรือว่าไทย เอาไว้ก่อน
บ่ได้ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันมีงัวทองตัวนี้เบิ่งหน้าคอครับพี่น้องตัวตัวละสี่หมื่นหน่อยๆนะครับทองเจ็ดเดือน เอาสองตัวก่อนมือนี้ครับ ราคาสี่หมื่น หกพันพี่น้อง หนังหนาอ่างลึกครับ ตัวใหญ่ๆสิละผสมได้สิบกว่ามือ นะครับตัวที่สอง นี่เด้อพี่น้องเด้อสองตัวนี้ นี่ครับ เพิ่นหิวหญ้าแห้งแล้วสำหรับมือนี้ครับพี่จ่ากับพี่พรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม